สวัสดีครับพบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับกับผม KruTayval Phupanthong นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูการต่อในส่วนของ Microsoft Excel นะครับเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของสูตรที่ จำเป็นแล้วก็น่าจะได้ใช้บ่อยนะครับผมได้จำลองสมมุติข้อมูลมานะครับเป็นข้อมูลนักเรียนนะครับมีเลขที่มีคำนำหน้ามีชื่อนามสกุล แล้วก็มีข้อมูลประสงค์ฉีดวัคซีนนะครับฉีดหรือไม่ฉีดมีน้ำหนักข้อมูลส่วนสูงอันนี้เป็นข้อมูลสมมุติทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวขอแก้ไขหนึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนจะประมวลผลเนี่ยก็มาดูก่อนนะครับสิ่งที่จะประมวลนะครับมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดจำนวนนักเรียนชายหญิง แยกจำนวนนักเรียนที่ฉีดไม่ฉีดวัคซีนตัวนี้จะหานะครับหาน้ำหนักน้อยมากเฉลี่ยส่วนสูงน้อยมากเฉลี่ย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนที่ จะประมวลนะครับต้องมาทำการ เขาเรียกว่าการคลีนข้อมูลหรือว่าทำความสะอาดข้อมูลก่อนนะครับให้ถูกต้องอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ นายอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าข้างในก็ยังมีนายอีกตรงนี้เราก็มาลบออกเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะพิมพ์ผิดอยู่นะครับ โอเคอะไรอีกครับไปดูข้อมูลของผู้หญิงสิ ผู้หญิงนะครับรู้สึกว่านี่ไงนะครับบางคนนะครับก็ใช้ตัวย่อแล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้องก่อนที่จะทำการประมวลผลนะครับ โอเค โอเคได้แล้วครับเราลองมาใช้ สูตรแรกครับสูตรนับจำนวนนะครับนับจำนวนเราก็จะนับในช่องคอลัมน์ A นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขนะครับเพราะคอลัมน์มันจะนับ ข้อมูลช่องที่เป็น ตัวอักษรไม่ได้เดี๋ยวเราไปลองดูกันได้ครับ ข้อมูลเราจะอยู่ตั้งแต่แถวที่2นะ จนถึงแถวที่38โอเค ฉะนั้นผมก็จะเริ่มต้นในการพิมพ์สูตรเท่ากับนะครับเขา COUNT นะครับคลิกตรงนี้เลยก็ได้ เขานะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วย โทษที <laughs> กดเกินนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เขาแล้วก็ A 1 colon A 38นะครับ ปิดวงเล็บ Enter ครับ <coughs> เขาก็จะนับให้เราได้37คนนะครับตอนนี้ แต่ถ้าไปเผลอนับช่อง B นะครับเขาจะนับให้ไหมเดี๋ยวไปลองดูนะครับ ผมเคยลองก่อนหน้านี้แล้วมันไม่ได้ ปุ๊บไม่ได้ครับ ถ้านับในช่องที่เป็นข้อความไม่ได้นะครับต้องนับเป็นตัวเลขเท่านั้นโอเคนะครับ ง่ายๆครับสำหรับสูตรนับจำนวนเนาะทีนี้นะครับถ้าจะนับแยกล่ะ ถ้าจะนับแยกจะใช้สูตร count if ครับ เราก็มาคลิกช่องนี้ก่อน พิมพ์สูตรครับเท่ากับ count if c o u n t จริงมีให้อยู่นะครับ count if วงเล็บเปิดนะครับ ช่วงข้อมูลของเรานะครับเราจะเช็คชายหญิงก็เช็คได้จากช่อง คอลัมน์คำนำหน้าตรงนี้คอลัมน์ B นั่นเองนะครับก็ B1 colon B 38ยังไม่ปิดวงเล็บครับใส่คอมมา นะครับ หรือว่า single quote คอมมาตัวนี้นะครับเราจะคั่น เพื่อใส่เงื่อนไขมันนักเรียนหญิงนะครับนักเรียนหญิงเราก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่านางสาวนะครับให้ใส่ ตัว double quote ตัวนี้นะครับ หมายอัญประกาศคู่เนาะ แล้วก็พิมพ์นะครับนางสาว โอเคแล้วก็ปิดวงเล็บ นะครับ ตามนี้นะครับ enter ดูปุ๊บได้27คน ลองไปใส่นับนักเรียนชายดูครับทีนี้เท่ากับ C O U N T เขา if เหมือนกันนะครับเปิดวงเล็บ B 2 colon B 38คอมมา เงื่อนไขทีนี้ ของเราเป็น นักเรียน ชายก็จะพิมพ์คำว่าชายไม่ใช่สิพิมพ์คำว่านาย นายเนาะโอเคนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ enter นะครับ นักเรียนทั้งหมดเรา37นะครับแยกได้เป็นผู้หญิง27คนผู้ชาย10คนบวกกันได้37โอเคถูกต้องเนาะที่นักเรียนที่ฉีดไม่ฉีดวัคซีนนะครับเราก็ใช้ ลักษณะเดียวกันนะครับใช้เข้า if เหมือนกันแต่เราก็ไปเปลี่ยนเงื่อนไข C O U N T I F colon แล้วก็ เปลี่ยนช่วงข้อมูลด้วยนะครับช่วงของเราคือช่วง D เนาะ D 2 colon D 38คอมมา นะครับตัวนี้ก็ใส่เป็นคอมมาหายไปไหน ขอโทษทีครับ นี่โอเค ตัวนี้จะเอาจากที่ฉีดก่อนคนที่จะฉีดเนาะ ปุ๊บ แล้วก็วงเล็บปิด ปุ๊บมีฉีด 25 คน ฉะนั้นไม่ฉีดต้องเป็น 12 ลองดูครับ ต้องเช็คครับ COUNTIF นะครับ เปิดวงเล็บ D 2 colon D 38 คอมมา ไม่ฉีด ไม่ฉีด วงเล็บปิดนะครับ เพราะว่าเรามีคำว่าใช้ฉีดกับไม่ฉีดเนาะปุ๊บ โอเคครับ ตรงกัน นี่เป็นการใช้สูตรในการนับเนาะ นับรวมแล้วก็นับแยก โอเค นะครับ ทีนี้หาน้ำหนัก น้อยที่สุด ง่ายมาก อันนี้ง่ายมากครับ เท่ากับถ้าหาน้อยสุดก็คือ min นะครับ min ย่อมาจาก minimize นั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บใส่ช่วงข้อมูลไป ถ้าน้ำหนักก็ e เนาะ e 2 colon e 38นะครับ ปิดวงเล็บเรียบร้อย ปุ๊บ น้ำหนักน้อยที่สุด เฮ้ย มีคนได้หนึ่งเหรอ ขออภัย ขออภัย ผมขอดูซิ ผมไปใส่ช่วงข้อมูล โอ้ จริง ๆ ด้วย <laughs> อันนี้น่าจะพิมพ์ผิด โอเค ขออภัยนะครับ อ่ะ ผมแก้ไขแล้ว น้ำหนักน่าจะเปลี่ยนนะครับ น้อยสุดเป็น 8 มี 8 อีก <laughs> นี่น่าจะผิดเนาะ อันนี้น่าเป็น 38 โอเค นะครับ อ่ะ ไปดูใหม่นะครับ น้ำหนักน้อยสุดก็คือ 36 <laughs> โอเคครับ ต่อไปน้ำหนักมากสุดเท่ากับ max นะครับ วงเล็บเปิดใส่ช่วงข้อมูลเหมือนเดิมครับ ก็คือคอลัมน์ e นะครับ น้ำหนักให้เป็น e 2 colon e 38 ปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ กด enter ได้เลย สูงสุดคือ 50 นะครับ น่าจะเป็นคนนี้ โอเค น้ำหนักเฉลี่ยล่ะ เฉลี่ยเราก็ใช้สูตร average นะครับ เท่ากับ a v e r a g e ตัวนี้นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็น e 2 colon e 38นะครับ เหมือนเดิมนะครับ average วงเล็บเปิด e 2 e 2 colon e 38เฉลี่ยอยู่ที่ 41 นะครับ ส่วนสูงล่ะ ส่วนสูงก็ย่อมหาได้เช่นเดียวกัน สูงน้อยสุดคือเตี้ยนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ my min นั่นแหละนะครับ min นะครับ ทีนี้ส่วนสูงเราอยู่ในช่อง f ข้อมูลก็ใส่เป็น f 2 colon f 38 ปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ สูงมากล่ะ ก็ max นะครับ วงเล็บเปิด f 2 colon f 38วงเล็บปิด สูงมากสุดคือ 167 นะครับ เฉลี่ยล่ะ ก็เหมือนเดิมครับ average ครับ a v e r a g e วงเล็บเปิดนะครับ f 2 colon f 38 ปุ๊บ enter อ๋อนะครับ อ่ะตัวทศนิยมเราไม่ได้กำหนดแต่ว่าถ้าอยากให้มันน้อยนะครับ ก็สามารถมานี่ได้ครับ ลดตำแหน่งลงไปให้เหลือสัก 2 ก็พอ โอเคนะครับสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 156.95 เนาะอันนี้ก็เป็นการประมวลผลคร่าวๆ แต่ว่าทีนี้ถ้าอย่าง <coughs> น้ำส่วนสูงแล้วกัน ส่วนสูงถ้าอยากหาคนที่จำนวน คนที่สูง เกิน 160นะครับ อันนี้เงื่อนไขละ นะครับ มีกี่คน นะครับ ใช้อะไร เราก็จะไปใช้ countif ครับ countif วงเล็บเปิดนะครับ คนที่สูงเกิน 160ช่องข้อมูลก็อยู่ในช่อง f2 colon f38 คอมมาครับ เงื่อนไข เงื่อนไขครับ สูงกว่า 160 ก็คือมากกว่า 160 นะครับ มากกว่า 160 นั่นเอง ปิดวงเล็บ enter ครับ คนที่สูงมากกว่า 160 มีอยู่ 10 คนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะประมาณ 10 คนนั่นแหละนะครับ อันนี้คร่าวๆเนาะ นับให้ดูคร่าวๆนะครับ เอาดีๆเลยก็ได้อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนนะครับ นี่ก็เป็นการใช้สูตรนะครับคร่าวๆใน Excel เนาะช่วยในการประมวลผลนะครับ ข้อมูลสารสนเทศนะเบื้องต้นได้นะครับหากมีประโยชน์ก็ลองเอาไปใช้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ